เรารักกันค่ะ
อ่า เปิดไปด้วยเรารักกันค่ะ
ที่ผ่านมามันเป็นเพียงแค่การแสดง
แสดง ตาแข็งๆนะ
ช่วงไหนบ้าง แต่ต่อจากนี้เป็นต้นไปมันเป็นเรื่องจริงค่ะ
อ่า
การเติบโตเราก็คิดว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็น่าจะ cooperate กัน แล้วก็พูดคุยกันใช้เวลานานพอสมควรในการคุยแต่คุยเรื่องอื่น
สำเนียงอ่อนจริงๆผมพี่อ่อน
เรื่องธุรกิจจริง ๆ ก็อย่างที่เห็นเมื่อวานนี้เป็นทางการครับ
จริงๆ ไม่ใช่เราคนเดียวนะคะ แต่ว่าทีมที่นิวยอร์ก ทีมที่เม็กซิโกช่วยกันดู นะคะ
แม่เริ่มพูดเบาแล้ว
มันเป็นคำว่า capacity มันคือคุณสมบัติ ทั้งในเรื่องของตัวประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของตัว financial นะคะ capacity ก็คือว่าความพร้อมทางด้านการเงิน ความพร้อมทางด้าน networking เมื่อสักครู่นี้คือดูบนเวทีเห็นไหมคะ โฆษณาพร้อม ลูกค้าพร้อม เวทีพร้อม สถานที่พร้อม เจ้าภาพภูเก็ตพร้อม พร้อมทุกอย่างภายในเวลาหนึ่งวัน หลังจากประกาศเสร็จปุ๊บเรียบร้อย ไม่ให้เขาไม่ให้บอส จะให้ใครคะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าจ่ายไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เมื่อสักครู่ก็รับมา หนึ่งร้อยสิบห้า ล้าน นะครับไม่รวม พี ดี MUT อีกตอนนี้ก็ไปหลายสิบล้านแล้ว ผมคิดว่าก่อนที่เราจะจัดประกวดในปีนี้ก็คุ้มทุนเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ที่เหลือก็เป็นกำไรไปแล้วกัน
ทำไมต้องคว้ามงสามอ่ะ
<laughs>
ฮะ
ในยุคของ MGI จะมีนางงามจักรวาลไหมคะ
เออ ถามฉันแล้วฉันจะตอบยังไงอ่ะ ถามกรรมการดีกว่าไหม เราทำดีที่สุดแล้วกันนะคะ มงสามเป็นไปได้ไหม
ให้ผมพูดตรงๆนะ ผมจะไม่ใช้แฮชแท็กมงสามจากนี้เป็นต้นไป
อืม
ผมใช้กันแค่การประกวด
โอ้
Miss Universe Thailand เพื่อมุ่งตรงสู่ Miss Universe
โอ
เท่านั้นเอง เพราะว่าการที่เราบอกบอกว่าเราจะได้มงสามมันรู้สึกมันกดดัน
้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามว่า
โอ้
สิ่งสำคัญที่สุดของการจะได้มงไม่ได้มงผมว่ามันต้องสักวันมันต้องมีคนได้มง
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะแบบเลื่อนลอยไปอีกร้อยปีเป็นไปไม่ได้
เออ
ความสวยที่มีมูลค่าจริง เมื่อจบจักรวาลการประกวด ชีวิตต้องมีเงินและเติบโตต่อได้จริง
อืม
นั่นคือสิ่งที่ต้องประจักษ์ให้ได้ในยุคของผม
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ